ถึงเวลาที่เราจะไปลงเรือสำราญแล้วนะคะ นี่คือครั้งแรกค่ะในการมา Spectrum of the Sea นะคะ การเตรียมความพร้อมของเราค่ะ เราจะต้องโหลดแอปพลิเคชันของ Royal Caribbean ก่อนนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ง่ายมากๆเลย แล้วก็ทำการเช็คอินค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีใบที่เป็นนี่เลยเขาเรียกว่า Set Sail Pass เนาะ มีชื่อเรา มีห้องของเรา แล้วก็มี QR code เตรียมพาสปอร์ต แล้วก็เตรียมแอปพลิเคชันตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปเช็คอินนะคะ ด้านหลังของเราโอ้ยตื่นเต้นนะ แค่สิ่งที่สำคัญมาก ๆ นะคะ ในการท่องเที่ยวช่วงโควิด ก็คือว่าการที่เราจะต้องไปตรวจ ATK ก่อนที่จะมาเช็คอินค่ะ จริง ๆ แล้ว ATK เนี่ยสามารถตรวจได้ตามศูนย์หรือแลบต่าง ๆ นะคะ ก็รอผลประมาณ 1 ชั่วโมง เดี๋ยว นี่นี่นี่เห็นเปล่า อันนี้คือห้องพักอะ ห้องพักที่อยู่ริมหน้าต่าง เวลาตื่นเช้าขึ้นมาก็จะเห็นวิวทะเลอย่างนี้เลย นี่ทุกคนเราอยู่บนเรือแล้วนะ อย่านึกว่าเราอยู่บนห้างหรืออยู่ที่โรงแรมนะ นี่คือในเรือ Spectrum of the Sea เรือสำราญที่เดี๋ยวเราจะแล่นออกไปกลางทะเลนะคะต้องมาอยู่ใน Spectrum of the Sea แล้วแต่สิ่งแรกที่เราต้องไปก็คือต้องไป D4 ค่ะ เขาบอกเขาจะต้องสาธิตเรื่องของความปลอดภัย นี่ไงมีป้ายด้วย
All right. If you want to speak to the medical, you can dial 51. All right. Again, so 911 for medical emergency. You want to speak to them, 51. All right. Now, my colleague is going to give your stick in completion. Please don't remove until 6, until the captain is finished with the demonstration. All right. Thank you so much, guys. Have a good time.
มาค่ะ ห้องเราอยู่ที่ชั้น 11 นะคะ deck 11 แล้วก็นี่ก็คือ 6 ไม่ 264 โอเค การ์ดจะอยู่หน้าห้องนะคะ ขอแอบดูหน่อย อันนี้ก็คือ Sea Pass Card ค่ะ มีความสำคัญก็คือว่าเวลาเราจะซื้อของบนเรือ หรือว่าจะเข้าห้องของเราเราต้องใช้อันนี้นะคะ ก็ถ้าซื้อของแล้วก็ไปติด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 แล้วเขาก็จะให้เรียกว่า collect ว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่ แล้วก็ก่อนลงเรือเนี่ย ก็ไปเคลียร์กับเขาแต่ไปดูห้องกันนะคะ ห้องนี้ใช่ไหม ตื่นเต้น อันนี้ก็คือ Ocean View with large balcony ไปเลยโอ้โห
Please remain seated.
เดินไปดูวิวกันบ้างนะคะว่า ocean view เป็นแบบไหนนะคะ เดินจากห้องมาปุ๊บ ปลดล็อกยังไงปลดล็อกยังไง โอเคเลื่อน <laughs> โอ้ย มาถึงเป็นวิวทะเลเลยอ่ะ เห็นหมดเลยเห็นหมดเลย ฮัลโหล ข้อดีของการขึ้นเรือสำราญก็คือว่าทุกเช้าที่เราตื่นมานะคะ เราก็จะเห็นวิวของทะเลที่เปลี่ยนไปตามประเทศต่างๆ นั่นเองนะคะ วันนี้เดี๋ยวตอนเย็นๆเราก็จะเห็น แล่นออกไปแล้วนะคะ5โมงเย็นนะคะ ก็จะได้เห็นวิวทะเลฮัลโหลเราเห็นคนข้างห้องด้วยสวัสดีเขาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะห้องสวยไหม
ห้องสวยมากวิวสวยมาก ตื่นเต้นมากเลยค่ะนี่ครั้งแรกหนูเลยนะเนี่ย ตอนแรกเข้ามาหนูนึกว่ายังไม่ได้เข้ามาในเรือนะ ตอนแรกนึกว่ายังอยู่ในห้างอยู่
เรือสำราญเนี่ยอย่างที่บอกว่าเวลาเราเดินเข้ามาเราจะไม่รู้ตัวว่าเรามาอยู่บนเรือแล้ว เพราะว่าการตกแต่งข้างในเรือเนี่ยมันอลังการงานสร้างมาก มันมีเหมือนแบบห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเป็นโรงแรมหรูๆที่อยู่ในเรือนะคะ นี่ทุกคนเราอยู่บนเรือแล้ว นี่คือการยืนยันว่าฉันอยู่ริม ฉันอยู่ ocean view โอ้ยอะไรอะตรงนั้นอาบแดด ไปกินข้าวกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปใน Windjammer เราจะต้องล้างมือก่อน ตอนนี้มาเป็นก๊อกน้ำเลยนะคะ รับรองปลอดภัยแน่นอน Windjammer ก็คือห้องอาหารนานาชาติ เปิดตั้งแต่ 11โมงครึ่งจนถึง 5 โมงเย็นนะคะ มีหลายเวลาด้วยกันนะคะ โอเค มีดินเนอร์ด้วย 6โมงครึ่งถึง 2 ทุ่ม เขาจะเปิดเป็นช่วงเวลาก่อน ตอนนี้เราประมาณเฮ้ยบ่าย 2กินได้ไป Is a noodle, chicken noodle?
Laksa noodle.
Oh, laksa noodle. Oh, okay. I can eat all of them. <laughs> กินหมดแล้วค่ะ ถามว่าเอาอะไรบ้างนะคะ
Enjoy. Enjoy.
<laughs> Thank you.
You need some help, mommy? Okay.
นี่ก็คือ Sky Pad นะคะ เป็นอีกหนึ่งเครื่องเล่นที่เราเล็งไว้อยู่นะคะ ว่าอยากจะมาเล่นคือมันเหมือนเป็นแบบว่าเป็นสลิงอะแล้วเราก็สามารถที่จะแบบดีดตัวแล้วก็ตีลังกาหมุน flow ตัวอย่างนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยตอนนี้เรือกำลังแล่นแล้วคุณเห็นไหมอ่ะ เราจะไปดูห้องพักที่ราคาแพงที่สุดบนเรือ Spectrum of the Sea กันนะคะ ห้องนี้ก็คือ Ultimate Family Suite ราคาก็ตกอยู่ประมาณ 600,000 บาทเท่านั้นเองล่ะค่ะ เฮ้ยสนุกดีอ่ะ เอาอีกได้ปะ นี่คือ 600,000 บาทนะคะ เราจะมีสไลเดอร์ส่วนตัวในห้องด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็น ห้องนอนนะคะ จะมี 3 ห้องนอนด้วยกัน อันนี้จะเป็นห้องนอนชั้นบนนะคะ แล้วก็จะมีห้องนอนชั้นล่างอีกนะคะ แล้วก็มีห้องดูหนัง ราคาของห้องพักบนเรือก็จะมีหลายราคาเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยอยู่ติดริมทะเลหรือเปล่า หรือบางทีเนี่ยก็อยู่ที่ความสวยงามของแต่ละห้องนั่นเองนะคะ ห้องบนเรือเนี่ยใหญ่มากๆ แล้วก็สะดวกเลยค่ะ มีคนถามว่าลงเรือสำราญแล้วเนี่ยเมาเรือบ้างไหม ตอบเลยนะคะว่าไม่ ถึงแม้ว่าเราจะเจอพายุลมฝนฟ้าคะนองเนี่ยก็ไม่รู้สึกสะทกสะท้านเลยค่ะ ประหนึ่งว่าเราไม่ได้อยู่บนเรือเลยนะคะ เพราะว่าเรือลำนี้ใหญ่มากจริงๆ ร้านอาหารที่อยู่บนเรือสำราญ Spectrum of the Sea มีหลายร้านมากๆให้เราได้เลือกนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มแล้วล่ะค่ะ เว้นแต่บางร้านที่จะต้อง booking มานะคะ แล้วก็ร้านนี้เลยที่เราอยากจะแนะนำเพราะว่ามีเอกลักษณ์สุดๆ ลองเดาสิคะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะ นี่ก็คือ Wonderland ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเป็นดินแดนแห่งความมหัศจรรย์แน่นอน อันนี้ก็คือร้านอาหารนะคะที่อยู่ใน Spectrum of the Sea ค่ะ เป็นร้านอาหารที่เราจะต้องจองล่วงหน้านะคะ แต่ว่ามันมีความน่ารักคือสิ่งนี้ไม่ต้องงงนะคะว่าเวลามากินข้าวแล้วเนี่ยทำไมเขาถึงแจกเหมือนแบบคล้ายๆ กับกระดานวาดรูป แล้วก็เป็นกระดาษเปล่าๆ ข้างบนเขียนว่า Wonderland และที่น่าประหลาดใจมากๆเลยคือ มากินข้าวแล้วเขาเอาพู่กันมาทำไม เอามาทำแต่งหน้าเหรอ หรือเอามายังไง เขาให้มาสองอย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่าอันนี้ก็คือเป็น ink magic ink แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นพู่กันวิเศษนะคะ ให้เราเนี่ยใช้พู่กันจิ้มลงไปในหมึกแล้วก็ ระบาย มีตัวหนังสือขึ้นมาแล้ว เขียนว่าอะไรอ่ะ เขียนว่า baby vegetable in the garden เอ้ย ตอนนี้ตัวหนังสือมันออกมาแล้วค่ะ ความสวยงามของศิลปะ และสุดท้ายก็ได้มาแล้วทุกคน นี่ก็คือชื่อเมนูที่เราจะได้ทานในวันนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนว่ามาในห้องอาหาร Wonderland เขาก็จะต้องเป็นธีมของ Alice in Wonderland ดูจากเก้าอี้แล้วก็การตกแต่งสิคะ วันนี้ดิฉันจะเป็น Alice นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารที่เขามาเสิร์ฟจะหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ว้าว
Yeah, we have bird nest with some egg. Wow. <laughs> Full baby vegetable in the garden. Wow.
Oh, just look like a soy.
That's a real soil, madam. But you can enjoy, it's edible. Only in Wonderland you can enjoy the soil, nowhere else. Yes,
Really?
yes. You will taste this one. It's real soil.
Winter time snow มาแล้วฟริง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 ไม่ต้องตกใจนี่ไม่ใช่ดินจริงนะคะ
Winter is coming, yay!
ก็ทำมาจากแบบตับนะคะ แล้วก็ผสมกับโกโก้ แล้วก็ใช้แบบว่าหมึกสีดำเนี่ยทำให้แบบเป็นคล้ายๆกับดิน แล้วตอนนี้ก็คือ
Please enjoy.
winter time แล้วค่ะ
Bon appetit.
หิมะตก ใส่ต้นไม้ <laughs> ต้นไม้ของดิฉันมีบีทรูทมีแครอทเออเออก็จินตนาการดีนะร้านเนี้ยนะ วัดใจกันเลยนะคะกับ Liquid Lobster คำเดียวหมดค่ะ อันนี้ให้ดูว่าเหมือนกับเค้กช็อกโกแลต ส่วนอันนี้นะคะเป็น main course สามารถสั่งได้ 2 แบบ อันนี้คือ Sea Element ค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบพวกเนื้อปลา แล้วก็มีข้าว เวลากินเนี่ยก็คือต้องตัดมาแล้วก็กินมาเป็น3 layer ด้วยกันนะคะ เขาบอกว่าอาหารทั้งหมดที่เสิร์ฟอยู่ที่นี่0แคลอรี่ เพราะว่าที่นี่คือ Wonderland นี้นะคะเราจะมาดูโชว์กันค่ะบนเรือของเรานะคะ ก็จะมีการแสดงเนี่ยซึ่งแต่ละวันก็จะมีการแสดงที่แตกต่างกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะไปดู The Silk Road ค่ะ เส้นทางสายไหมนะคะ เป็นการแสดงแบบเขาเรียกว่าเป็น perform ดนตรี แล้วก็มีการเต้นด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันค่ะ Silk Road ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้า Royal Theatre นะคะ ตอนประมาณสัก3 ทุ่มเนี่ยเขาก็มีโชว์พิเศษมากๆเลยวันนี้ค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นโชว์ที่ชื่อดังมากๆนะคะ แล้วก็เคยออกรายการ America Got Talent ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะที่ Royal Theatre ไปเลย เจ๋งมาก ๆ ค่ะ โชว์นี้ Go Art Duo นะคะ เป็นโชว์ที่มีความ entertain มาก ๆ แล้วก็มีความฮา Go Art Duo เนี่ยเขาเป็นคู่ที่เคยไปออกรายการ America Got Talent ด้วยนะคะ ถือได้ว่าเป็นโชว์ที่ entertain มาก ๆ ถ้ามาที่ Spectrum of the Sea นะคะ แนะนำว่าบนเรือเนี่ยมีโชว์ดี ๆ มากมาย เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า เอ้ยไปที่อเมริกาอะไรต่าง ๆ นะ คืออันนี้เป็นโชว์ที่อยู่ในรายการทีวี แล้วมาดูจริง ๆ เนี่ยมันเจ๋งสุด ๆ เลยนะคะ ชอบมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องติดตามค่ะว่าจะมีโชว์อะไรเขามีโชว์ทุกคืนเลยแหละ เยี่ยม เย้เย้และนี่ก็คือร้านอาหารนะคะ ที่เราสามารถจะกินพิซซ่าได้จนถึงตี 2เลยนะจ๊ะ ห้องนี้เป็นห้องพิซซ่า หลังจากที่เราดูโชว์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มาตักพิซซ่า แล้วก็มีเครื่องดื่มมีน้ำอาหาร ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มแล้วนะจ๊ะห้องนี้รวมหมดแล้ว เขาบอกว่า ชีสพิซซ่าอร่อยมากเลย ไปหาที่นั่ง เหมือนทุกคนดูโชว์เสร็จปุ๊บก็มาที่เนี่ย ตรงนี้อยู่ชั้น 14 ค่ะ
Ever since my baby's been gone, she won't be by It's understood. I finally got it through my head now. She's gone for good. I'm all cried out and I've paid my dues. Time to break out and shake these blues. I learn to fly, fly again. These broken wings I know will mend. Gotta carry on and make a brand new start and pick up the pieces of my broken heart. Tonight's my night, down below the city lights.
สิ่งที่เราชอบมาก ๆ ในการมาล่องเรือสำราญก็คือว่าเราสามารถเดินมาตัวเปล่าเลยนะคะ ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยสักบาท คาเฟ่นี้ค่ะ เข้าไปหยิบอาหารหยิบขนมได้เท่าไหร่ไม่อั้นเลยค่ะ โอ้ยห้องอาหารนี้น่ารักมาก เฮ้ยดีดีมากเลยอ่ะ น่ารัก มีอะไรเนี่ย โอ้ egg muffin เหมาะมากเหมาะมากกับการมากินอาหารเช้าแหละ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะเป็นโซนมีทั้งโชว์ด้วยนะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยก็คือข้างหลังของเราอ่ะมันก็จะเป็นเวทีโชว์ แต่ว่าตอนเช้าเขาก็ทำเป็นที่นั่ง 270 ค่ะ ตอนกลางคืนเนี่ยที่นี่ก็จะมีโชว์นะ อย่างที่เราได้ดูไปก็คือ The Silk Road ค่ะ เป็นการแสดงที่แบบอลังการงานสร้างเป็น musical นะ แต่ว่าถ้ามาตอนกลางวันค่ะ ก็จะเป็นห้องที่เราสามารถที่จะกินอาหารเช้าได้นะคะ แล้วก็เห็นอันเนี้ยเป็นห้องที่มีวิวทะเลสวยงามด้วย แล้วนอกจากนั้นเขาก็ยังมีกิจกรรมเยอะค่ะ อย่างเช่น เล่นเกมตอบคำถามแจกรางวัลนะคะ ถ้าบริเวณโซนตรงเนี้ยเขาก็จะมาเป็นแบบพวกบาร์ด้วยนะคะ คือทุกอย่างสามารถที่จะแบบมีความ entertain ได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลย ชอบสนุกดี แต่ว่าห้องเนี้ยอย่างที่บอกวิวจะสวยมาก เพราะว่าเราจะได้เห็นแบบว่ากระจกที่เปิดแล้วก็เห็นวิวทะเลด้วยค่ะ เวลาเรานั่งกินอาหารเนาะ ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง activity นะคะ
This is question number 2.
ที่มัน challenge กับเรามากเลย ค่ะเรามาตอบคำถามเรื่อง
Let's move. Are we all good?
Game of Thrones ซึ่งในทีมของเราไม่มีใครเคยดูเลย
Shall we move to question number 3? ไม่ดู All right, they're still discussing.
<laughs> ไม่แล้วคำถามอะคือมันไม่มี choice
No choice ครับ ไม่รู้ก็คือเดา
No choice
Okay, 3,
ห้าม Google ใดๆ
2, 1.
เออห้ามใช้มือถือด้วยอะ
This is question number 2. Let's move on to question number 3.
ต้องตอบกี่ข้อเนี่ย
20
Congratulations, we got a winner for
เย้
Congratulations.
ถูก
Thank you. Yeah, thanks so much.
นี่คือรางวัลของผู้ชนะนะคะ ดิฉันเป็น Game of Thrones The Winner นะคะคำถาม 20 คำถามนะ
Alright, ladies and gentlemen,
คะ
enjoy this Game of
ตอบถูก 2 ข้อ ดิฉันเป็น winner ค่ะ ได้ของรางวัลจาก Royal Caribbean ไปนะ คะ
Of course, we have more upcoming
คราวหลังบอกเลย
Please
อยากตอบคำถามเกี่ยวกับ Game of Thrones เรียกด้วย ตอบถูก 2 ข้อจาก 20 ข้อ
Hope you have a good
และบนเรือก็ยังมีร้านแบรนด์เนม สินค้าปลอดภาษีมากมายให้เราได้ช้อปปิ้งกันอีกด้วยนะคะ สายช้อปปิ้งห้ามพลาดเลยละค่ะ บน Spectrum of the Sea ค่ะ ก็จะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะคะพอเราลงเรือมาปุ๊บเนี่ยถ้าจำกันได้ค่ะวันแรกเนี่ยเราก็ไปหาเจ้าหน้าที่แล้วเขาก็จะสอนเรื่องของวิธีใส่เสื้อชูชีพใช่ไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญก็คือเรื่องของถ้าเกิดกรณีฉุกเฉินไม่คาดฝัน กัปตันเนี่ยบีบแตรตามสัญญาณปุ๊บเนี่ยเราจะต้องออกมารวมตัวกันเนี่ยที่บริเวณข้างๆเรือแบบนี้ตอนนี้เป็นแอปของ Royal Caribbean นะคะเขาบังคับให้เราดูค่ะ ถ้าเราดูไม่ครบเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่เดินมาหาเรานะ อันนี้ก็จะบอกว่าถ้าสมมติว่าเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยเราจะต้องออกมาที่ชั้น 5 ประตู D4 นะคะ มารวมพลกันตรงนี้ แล้วก็จะรู้ได้ไงว่ากัปตันบอกว่าถ้าฉุกเฉินจะต้องฟังสัญญาณแบบนี้ค่ะ ลองฟังกันดู เป็นเสียงแตร ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้นะคะ แปลว่าเราต้องไปจุดรวมพลแล้วค่ะ เพราะว่าเกิดเหตุด่วนนะคะ แล้วก็ลองดูว่าสิ่งที่เราจะต้องเตรียมมาก็คือว่าเรื่องของยานะคะ ถ้าเป็นโรคประจำตัวต้องพกยามาด้วยนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของ safety information นะคะ ที่เราจำเป็นต้องดูแอปพลิเคชัน แล้วก็มีการซ้อมไว้ก่อน และต้องมาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ เพราะว่ากิจกรรมบนเรือ Spectrum of the Sea ยังมีอีกมากมาย และพลอยการันตีได้เลยนะคะว่าสนุกและมันสุดๆ ติดตามชมห้ามพลาดในตอนหน้าของเที่ยวรอบโลก Checklist ค่ะ